สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวบนง่ายๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ มีตัวเลข3ตัวนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้นะครับแต้มไหนจะเข้านะครับสูตรที่ลงให้เนี่ยจะเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ก็จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก907นะครับจะใช้ผลรางวัล025 873นะครับเป็นเกณฑ์คำนวณให้ท่านผู้ชมดูงวดแรกนะครับ สูตรมันก็บอกอยู่แล้วนะง่ายๆนะครับก็จะบวกแค่ใช้รางวัลที่1เท่านั้นนะจะไม่มีเลขหน้าและไม่มีเลขท้ายนะครับ ใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับนี่เลข0บวกกัน2ครั้งได้0บวกหลักหมื่นเลข2นะครับแล้วบวกหลักพันเลข5นี่บวกกันแค่3ตัวข้างหน้าเลยนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน ก็จะได้0บวก2บวก5นะครับได้ผลลัพธ์7 7นะครับบวกไปเพิ่มไปทีละ1บวก1บวก1ก็จะได้789นะครับนี่คือแต้มรวม2ตัวบนนะครับก็คือ หลัก10บวกหลักหน่วย จะต้องได้แต้ม3ตัวนี้นะครับมาดูงวดแรกนะครับออก907 0เนี่ยบวก7ได้7นี่เข้าตัวที่1นะครับ เข้าเลข7ถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สูตรนะครับก็จะใช้หลักแสนนะครับนี่หลักแสนเลข0บวกกัน2ครั้งได้0บวกหลักหมื่นเลข8บวกหลักพันเลข7 8บวก7ได้15ได้5 6 7แล้วออก906 0บวก6ได้6เข้าที่เลข6งวดถัดมานะครับ หลักแสนนะครับเลข9บวกกัน2ครั้ง9 9 18บวกหลักหมื่นเลข8บวกหลักพันเลข4 18บวก8 26 26บวก4ได้30นะครับ0 1 2ผลรางวัลออก0 1 9 1บวก9ได้10นะครับเข้าที่แต้ม0งวดถัดมานะครับหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้ง8 8 16บวกหลักหมื่นเลข4หลักพันเลข3 16บวก4 20บวก3 23นะครับ3 4 5ออก903นะครับ0บวก3จะได้3เข้าที่แต้ม3งวดถัดมานะครับหลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับ1บวก1ได้2บวกหลักหมื่นเลข3บวกหลักพันเลข2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7 7 8 9นะครับ ออก2 7 2นี่7บวก2ได้9เข้าที่แต้ม9 สูตรนี้ก็ถือว่าเข้าดีนะครับแล้วก็คำนวณไม่ยาก งวดถัดมานะครับหลักแสนนะเลข1ในบวกกัน2ครั้งได้2บวกหลักหมื่นเลข2บวกหลักพันเลข5 2 2ได้4 4บวก5ได้9นะครับ901ออก872นะครับ7บวก2ได้9ก็ตัวเดิมนะครับเข้าที่แต้ม9งวดถัดมานะครับ ใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง2บวก2ได้4นะครับบวกหลักหมื่นเลข6บวกหลักพันเลข4 4บวก6ได้10บวก4ได้14นะครับได้4 5 6แล้วผลรางวัลออก605นะครับ0บวก5ได้5เข้าที่แต้ม5งวดถัดมานะครับหลักแสนนี่เลข9บวกกัน2ครั้ง9 9 18บวกหลักหมื่นเลข2บวกหลักพันเลข2นะครับ18บวก2 20บวก2 22นะครับ2 3 4แล้วผลรางวัลออก5 3 0 3บวก0ได้3เข้าที่ แต้ม3นะครับเข้าที่แต้ม3งวดถัดมานะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับ1บวก1ได้2 6บวก6เลขหลักหมื่นเลข6นะครับบวกหลักพันเลข9 2บวก6ได้8 8บวก9ได้17 7 8 9นะครับผลรางวัลออก4 5 3 5บวก3ได้8เข้าที่แต้ม8นี่นะครับก็เข้า1ตัวนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับหลักแสนนะครับหลักแสนเลข2บวกกัน2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหลักหมื่นเลข6บวกหลักพันเลข0 4บวก6ได้10 0 1 2แล้วมาออก7 8 2นะครับ8นี่บวก2ได้10เข้าที่แต้ม0นี่คือแต้มรวม2ตัวบนนะครับ หลัก10หลักหน่วยบวกกันก็ได้แต้มรวมนะครับมาดูแนวทาง งวดที่จะถึงนะครับ ก็ใช้ผลรางวัล งวดล่าสุดนะครับรางวัล6ตัวรางวัลที่1นะครับ471 782เอามาตั้งนะครับ ใช้หลักแสนตัวนี้นี่เลข4บวกกัน2ครั้งนะครับบวกกัน2ครั้ง ก็จะได้4บวก4ได้8นะครับ นี่บวกกัน2ครั้ง แล้วบวกหลักหมื่นตัวนี้เลข7แล้วบวกเลข1หลักพันก็บวกถัดกันมาเลยนะบวก4บวก7บวก1แต่เลข4นี่บวกกัน2ครั้งแค่นั้นเองนะครับแล้วก็บวก1หลักพัน แค่นี้เองนะครับง่ายมาก8บวก7ได้15นะครับ15บวก1ได้16ได้16ได้เลข6ตัวแรกสูตรมันก็บวกเพิ่มไปทีละ1นะครับก็นับเรียงไปเลยนะครับ6 7 8 ดังนั้นแต้มรวม2ตัวบนหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนในงวดที่จะถึงนี้จะต้องรวมแล้วได้6 7 8ใครมี ตัวเลขอยู่ในใจหลัก10หลักหน่วยลองบวกกันสินะครับ ตรงกับ3ตัวนี้ไหมนะครับ ถ้าไปดู3ตัวบน ที่ผมลงให้ นะครับ10หน่วยก็จะมี5 6 7กับ2 3 4นะครับ แต้ม6มีไหมแต้ม6ไม่มีนะครับแต้ม7แต้ม7 52นี้ได้นะครับ52แต้ม7นะครับ แต้ม6แต้ม7แล้วก็แต้ม8แต้ม7ก็มี52นะครับถ้ามาเทียบจากตรงนี้นะก็จะมี52แต้ม8แต้ม8ก็จะมี53กับ62ถ้าแต้ม2ตัวบนมานะครับแล้ว3ตัวบน8 27ชุดตรงเนี่ยเข้านะครับคือ5 6 7กับ2 3 4มา ก็จะมีชุด52 53 62ที่เป็นตัวที่เป็นตัวเด่นแต้มรวม2ตัวบนที่ได้6 7 8นะครับ หรือท่านผู้ชมมีตัวเลขอื่นก็ลองมาเทียบดูนะครับตัวเลขมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครหาหลัก10หลักหน่วยตัวไหนนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางที่ผมลงให้เท่านั้นนะครับจะมาหรือไม่มาก็ต้องไปรอดูในวันที่1กันยายนนะครับเราถึงจะรู้คำตอบ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ สูตรดีๆก็มีเยอะนะครับมีตั้งแต่สูตรง่ายๆยันสูตรยากๆสูตรยากๆก็คือบวกทั้งเลขหน้าเลขท้ายนะครับหลายหลักแต่ถ้าบวกง่ายๆก็จะ มีแค่ 2-3 หลักเท่านั้นนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับ สูตรแต้มรวม2ตัวล่างง่ายๆก็มีเหมือนกันนะครับ คืนนี้ไม่ทันก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้สายๆนะครับ เดี๋ยวจะลงให้อีกที เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ